ทอง
เลย
โพจำลองตรัสรู
แต่ว่า ใค้รอาจจะไม่
จากพุทธคยา
งามนักนะครับ พูดดังๆลูก กลางใจโบสถ์เลยจ้ะตรงไปที่โบสถ์เลยจ้ะ จะมี ช่องทางเดิน
ห้ามดับนะ
เราไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทิศทานเก่งเหลือเกินใหม่
ใจโบสถ์เลยนะ
เลย นะฮะไปอยู่ใกล้ๆเจ้าศรัทธาเขา อยู่ไกลๆแล้วเขาไม่ทำไม่ค่อยทำเราช่วยกันเราช่วยกัน
สอนไว้
อ้าวปากทอง
สร้างบุญทานการกุศล
เด็กครับนะต่อไปต่อมาก็เรียกว่าทำบุญต่อเงิน
ส่วนตัว
ต่อวาสนา
ลูกหลานบางคน
ถอดไว้ได้ตรงไหนก็ถอดไว้ได้ครับรองเท้าในวัดไม่หายนะ
ที่ถือ
ส่วนมากจะเหลือ พอจบงานแล้วรองเท้าจะเหลือกองเป็น ขนกันเป็นเข่งเลยเดี๋ยวคอยดู
จับสาย
ทำไมเป็นงั้นแม่การเราจะมาสวมเรามันไม่รู้ไปไหนไปอยู่ในเท้าใคร เราจะไปเอาของคนอื่นก็ไม่ได้เลยทิ้งกัน สังเกตให้ดีนะครับนะ
อุโบสถนะจะมีความสุข
นะ
ลูกที่หนึ่งอยู่ในโบสถ์จะหน้าเลยทีเดียวครับพี่น้อง
โตเข้าไปนู่นนะครับถึงโตทุ่งนะคอยต้อนรับ
พี่น้อง สินเจียยุ่ยสินนี้หวดใช้ โชคดีมีชัยมั่งมีสีสุขนะ พี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเขาสวมเสื้อสีแดงๆเนี่ย เป็นสัญลักษณ์เลยทีเดียวครับ
เชิญก่อนจ้าข้างในก่อนเลยจ้าคุณพ่อเชิญก่อนจ้าคุณแม่
เชื้อสายจีน ช่วงเช้าวันนี้
เชิญก่อนจ้าคุณน้อง
ก็ ไหว้
ปิดทองเสร็จแล้วนะคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมนะ
พามา
มาร่วมเป็นเจ้าภาพบูชาถวายผ้าไตรและหนังสือพระไตรปิฎกนะจ๊ะ
ก็
เช้านี้มาร่วมกันเปิดประเดิมสักหนึ่งกองบุญเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ
ช่วงบ่ายๆลูกก็ไหว้ อะไรสัญลักษณ์ก็คือไหว้ยินดีใช่ไหม อีกภาพใหญ่ๆออกไปด้วยนะครับ อยู่ด้านล่าง พี่น้อง เราก็จะได้เข้าไปไหว้
ได้บูชาหนังสือพระไตรปิฎกที่โบสถ์มหาอุดแห่งนี้
เขาจะไม่เข้าห้องน้ำ
จะได้
ที่จะเปิด นะประตูให้
การที่บูชาหนังสือพระไตรปิฎกนะจะได้อานิสงส์ของความรู้นะสามารถ
ผู้โดยสาร
ที่จะส่งเสริมสติปัญญาส่งเสริมความรู้ให้กับบุตรหลานของคุณพ่อคุณแม่ได้นะจ๊ะ
มี รากไม้ กระดับเงินกระดับทองมีมากมายเลยทีเดียวครับ
อุโบสถแล้วนะคุณพี่
แม่เชิญ ทองก่อนนะฮะไปไหว้ก่อน
จ้า
คุณหนูครับ การสักชุดหนึ่งเชิญนะลูก ถวายได้เลยลูกถวายได้เลย เดี๋ยวหนูจะปิดทองก่อนก็ได้ลูกเนาะ เดี๋ยวมากันเป็นทีมลูกมาเป็นทีมเลยเสื้อสีชมพูลูกโอ้โหมองให้อลังการให้มัน มีความสุขทางใจกัน เลยนะฮะ
ทางด้านทิศเหนือ
ให้เฮกันเลยนะครับว่าเรา
ของ
มีความรักมีความสามัคคี ต่อไปในภายภาคหน้าเวลาเราขึ้นสวรรค์เนี่ยเราก็จะได้มีเพื่อนพ้องน้องพี่
ค่ะวันนี้โชคดีแล้วนะคะจ้ะ
ไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวครับนะเราจะ
ตลอดตำราโบราณเลยนะเข้มแข็งด้วยพลังจิตและศรัทธานะจ๊ะ
ก็ทำได้ดีครับ มีบริวาร
ขออนุโมทนาสาธุอีกหนึ่งกองบุญนะจ๊ะสา
จะมีชีวิตอยู่มีความสุข
อายุยืนยาว 99 ปีก็พอ
เรา ก็เริ่มทยอย
เราไม่ต้องเอาถึง100แล้วมันจะมาก่ไป
เชิญนะครับ คุณแม ปิดทองลูกนิมิตครบ 9 ลูกแล้วใช่ไหม
อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ
ก็เดินทางมาทำบุญ
ครับ ขอเรียนเชิญนะครับนะ
อุทิศส่วนกุศลส่งไปให้
แวะเวียนมาตรง
บรรพบุรุษอีกทางหนึ่งนะคะเนี่ยจ้ะ
กองสังฆทานอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
คนไทยโชคดีแล้ว
มาถวายสังฆทานสักชุดหนึ่ง
ที่ได้เกิดมาพบศาสนาพุทธ
ก็เป็นการเพิ่ม
ศาสนาพุทธไม่ได้เป็นของใครนะคะเป็นของทุกท่านทุกคนเนี่ยจ้ะ
บุญนะครับเพิ่มทวีคูณยิ่งขึ้นไปวันนี้ พี่น้องที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกล
วัดวาอารามก็ไม่ได้เป็น
ตั้งใจออกจาก
ขอ
ของใครค่ะ
บ้าน
สวัสดีครับอา
เติมน้ำมัน
ทุกคนนะฮะ
เฮีย
ตะเกียงลูก
ก็เดินทางมา
เดินทางมาผู้เดียวเนาะ
ค่ะเติมพลังชีวิตเนาะ
ปิดทองลูกนิมิต
ขอเรียนเชิญครับ
มาเติมมาเติมมา
วัดป่า
มาเปิดประตูบุญหน่อยนะเจ้าค่ะ
ต่อกันไว้ ถ้าตั้งจิตตั้งใจจะจับ
นี้บางคนนะครับก็เดินทางมาถึงแล้ว
บุญแต่ละอย่างก็ต่างอานิสงส์กันนะคะ ค่ะทำมากทำน้อยไม่เป็นไร บางท่านบอกฉันทำบุญน้อยฉันอายเขาไม่ต้องอายหรอกจ้ะ เท่าไหร่เราก็ทำได้ เราทำแล้วเราสบายอกสบายใจเราไม่เดือดร้อนอะไรนี่แหละจ้ะคือบุญ นะคะ ค่ะเรามาสร้างมาเสริมมาเติมมาฝากธนาคารบุญกันไว้ ค่ะทำน้อยแต่ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็มากไปเองนะจ๊ะเหมือนกับเราได้ฝากทรัพย์ไว้ในธนาคารออมสินก็คล้ายๆกันกับธนาคารออมบุญนะคะจ้ะ ทำบ่อยๆนะถึงจะทำน้อยทำมากเรามีมากเราก็ทำมาก
ใช่
มีน้อยเราก็ทำน้อยค่อยๆทำกันไป
สามารถ
ทำแล้วสบายอกสบายใจนี่แหละจ้ะเขาเรียกว่าบุญนะคะ
มีสตางค์ ของ หน้าหมู่
เอากระดิ่งกิ่งทองคล้องข้อขวาลูก
นอนเดียวกันเลย ครับ
ค่ะจะได้เป็นทายาทท่านองค์อมรินทร์
ของ เรียนเชิญได้นะครับพี่น้อง
ค่ะได้ยินกระดิ่งดังท่านก็จะให้พรเรานะลูกนะ
ที่เป็นบริวารนะครับ ที่มีเฉพาะใน
ค่ะ
แม้แต่ลูกหมาจัด
กองใหญ่ ด้วยกันนะครับ
ลง
มีเจ้าภาพจองแล้ว
เอาดึงให้กระดิ่งดังกว่าลูกใหญ่แล้วนะคล้องแล้วก็ดึง
นะที่ ตั้งแผงไว้ตรงนี้ครับเพื่อให้
ค่ะคุณแม่หน้าเลยเก่งมากเลยลูกดึงดังซะด้วย
สาธุชนนะครับทอง นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นบริวาร
พอตกให้ดึงยังไม่ค่อยดัง
กับคณะเจ้าภาพใหญ่
ไม่ได้
ที่เขาได้จองเป็นเจ้าของไปแล้ว
น้ำท่วมจัดไปเพลงนะ
ไม่เป็นไรนะครับฝั่งนู้นก็มีนะฮะ
มันจะได้รู้จัก
ที่ยังไม่ได้จองนะครับที่ยังไม่ได้จอง
มันสลับ
ลูกนิมิตจำลองนะครับหรือลูกนิมิตบริวารนะครับก็มีให้พี่น้องได้
กันไปกันมานะธรรมชาติ
จะได้
เป็นเจ้าภาพกันนะครับ
หน้าตาแจ่มใส ลงหน้าเมตตา
ลูกละ
ว่า
ในหัวใจของเราของเรา
499 บาทนะครับพี่น้องครับ
รอคอย
จ้ะ
ก็ยังทำกันได้นะครับ
สายทาน
แยก
สำหรับผู้
ศรัทธาพี่
กัน
ที่
น้อง
มีปัจจัยน้อย
ว่า
จากพื้นใกล้พื้น
ค่ะคน
ครับ
ไกล
ใจบุญ
นะก็
ค่ะบางท่านก็
มาจองกันได้เลยนะครับพี่น้องครับทำบุญมีล้อมห้อมล้อมเลยนะฮะ
เนาะ ไปหา หลวงพ่อหลวงพี่
ลุงราชัญสุรพันธ์นะครับกำลังประชาสัมพันธ์เชิญชวนอยู่
ดีๆว่ามาลงหน้าเมตตามหานิยมนะคะ
นะครับ
ค่ะลองลงน้ำมาในตัวของเราเองแล้วจิตใจเราคิดดีคิดแต่จะทำบุญนะคะเราก็
สำหรับท่านนี้นะครับ ถวาย พระไตรปิฎกนะครับหนังสือพระไตรปิฎกเป็นคำสอนของ
ค่ะหน้าตาแจ่มใสนี่แหละจ้ะ
มูลค่า344 บาทนะครับ ทำบุญลงศพ เติมน้ำมันตะเกียงเป็นแสงสว่าง
ครับก็ขอเชิญด้านในนะ
แล้วก็ ไปทำกระเบื้องนะครับ
กองบุญรอบๆนะครับ
รอบอุโบสถนะครับกระเบื้อง
พี่น้องสำรวจ
ราคา
ตรวจสอบกองบุญกัน
อุโบสถนะครับซื้อที่ดินถวายวัด
นะว่ามีกองบุญ
ไร่ละ1 บาทเท่านั้นเอง
อะไรบ้าง
ถูกนะ ถูกจริงๆเลยครับพี่น้องซื้อไปเลยสัก100 ไร่
ค่ะทองไม่ครบจบไม่ทั่วนะคะก็
มหาศาลเลยทีเดียวต่อไป
ค่ะมีทองอะไร
เราจะได้เป็นเจ้าของที่นาราชที่ดิน
ค่ะวางไว้นะคะในพานเลยจ้ะคณะกรรมการก็
รวยนะครับอาจารย์เศรษฐีไทย
ค่ะจัดไว้ให้แล้วนะคะ
นะครับที่มีที่ดินอยู่ใน
จ้ะสร้าง
เอา
กรุงเทพมหานครเป็น
มาเติมบุญเติมบุญกันไว้
เศรษฐีมหาเศรษฐีกันเลยนะครับอันนี้ยกตัวอย่าง
จ้ะบุญนี่แหละเดินตาม ค่ะทำบุญเรานะคะ
ให้พี่น้องได้ฟัง นะครับ
เพราะว่าเราจะไปอยู่ณที่แห่งหนตำบลไหน
จะได้มี ที่ดินที่อยู่ที่อาศัย
บุญก็จะตามเราไปทุกที่
บางคนเกิดมาก็ยังไม่มีกันเลยนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น
ที่ดินที่อยู่ที่อาศัย
รอมั่ง
บ้านเช่าห้องหอก็ยังไม่มีกันเลย
ปฏิบัติมั่ง
สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับ เดือน
ไป
ที่
บ้านเช่าเข้า
ทำ
มาประจำจุดถ้ายังไม่ได้รับประทานอาหารไปรับประทานอาหารที่โรงครัวนะ
ซื้ออย่างนี้เป็นต้นนะครับพี่น้องครับ บุญส่วนหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรา
ถ้ารับประทานอาหารแล้วก็
มีความเจริญรุ่งเรืองมีความร่ำรวยขึ้นนะครับพี่น้องครับ
ร่วมบุญ สำเร็จ
ถ้าเราเชื่อตรงนี้แล้ว